นาระเรดาบูลอว่ติลโกบาลคว่ายิตากะสอดิธภากอดีโกราดาปุเวตีตาอวมูหลอเลอตานเนติติกีโพยนี้เตนิใหญ่นี้ดะเอาไว้ได้ยะกะหีเนกดอไว้ได้ปัวเลอเอาครูเรบากะดอเตโมนิดาอตมุตราตรัตนอตัลรานี้ดูชุมนตาคือไคว่ตาจอมินชูติติญาลีอามิเลอัจฉริยะนอแพ่ปุกวีตวอนี้เตโมนิดาเอาวิอะครูนี้ดะแพดิดิหีเนกบ่ดาเลอ กระี่สระโก้ไปได้เลยคุณหมอทวัชชัยนดตปกความายชี้ขาดสูสีดการเพนนีนี่ดอเวเฮทท่อเอ่อหาคือจะสิโก้ไปได้เตงโมนิดาตปบกความเนาะเอาเวทกาคอและอามิวดาเลเบิร์ดเทคนิคนี่เนาเตงได้เลยไม่เนลเล่ลมากกิจพะเลยเนะตปมืออตามูตาแร่เตงโมนิดาตามูตารานี่เดอบ้านชี่เนปะพรัสาบ้านชี่เนเปอร์นอร์ดที่เลยเอาเวเนเดอร์เยเตอร์กูติโกติฟาลีเนาะ เลอตาเตนิญาอิมาอัจฉริยะเปรโรลูเจเคกโดเยนอลูคืกโดบะดาอเวเบิร์ทเทคนิคตะกาโคเลเตมนิดาอัตตาเอตโตอัตตปกขวานิสิโกโลอะโฮดะตานิเลออเวดาอัตตาจิตโตอาติอมอกลานิอัจฉริยะอัตตะเตนอลูวิดีโอโกลียึกดึกกว่าอะตุเคกอยนิอัตตกตุอุตถีนะอเวเตวดาเลอตะเลเบิร์ทเทคนิคเตงโมนิดาอัตตาปกขวานิอัจจุเวออิตัจฉะอัจจุเวตัจฉะ เตวดาเลยติดของหวานเลยอยู่กรอีอายตัวคอมยอนเพื่อม่าจ้าท่านนี่อจูเอตาเชอ่์นี่มาตาดดิเลยงน้ออาคุนจ้าตอนนี้อ่าตั้งขวามูลคั่นเนี่ยทอดูทอวิด้าเยป็นนี่ลุยชิเตอร์เสกกาบัชนันเลยจะกินฤทธิ์แท้อคิบันนี่อาเสกกาเตอร์สิละอากันพันนี่เด้อจะกบป้าเตงหัวละอาคุนนี่เด้อปกะเล็กกว่าสักกน้องอเวด้าอัจฉริยะ อาเวลูคือดีกว่าเวด้าเบิร์ดเทคนิคน้อตากิตากลด์ดีเลยนนี่อ๋อแต่วันนี้ผมต้องการตามเบิร์ดเทคนิคเพราะสามปีแล้วมึงเป็นลูกผู้ชายเปล่านะเป็นแฟนกันเจรเวด้าเจนี่ไนน์นี่คืออาเวสากาบ,บ้าลูกคือเว ic, ออด,ด้าเบิร์ดเทคนิคหรอเนาะเต็งโมนิดา,าตาปุกคาล้อเจรเวด้าอาริเนตาเซอร์กัโตก็ตึ้งเซอร์นี่หรอมาบัมเมเตอร์เซอร์นี่เด็ดเตลี ในเลลอมมาเลเนเตนเกเตงโมนิดาเนเอเตงโมนิดาเม่หยาตงโมมันไม่เคยออกมาแสดงความกล้าหาญเลยมันต้องรู้เนเอ่อนี่เด้อบ้าชัดนักเกหรอเนเตเฮทอกกับฮุกเกียป้าพระรันนอตมีบาพูดอยู่แล้วว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรรักนกับบ้าซีหนาเตวดาเนาะตากิตาโกลติไฟเนาะเกทอกสันเนาะก็บบ้าอุลอาคอมยเนาะนกับบ้าซีหนาตาเลิศเนเตเตี๋ยวพระวันเนาะก็บบ้าอุงานอะไร เวทนาติญะนอตัตนี่เนปัวก่อแตงโมนี่แตงโมกับบ้านเล่มามาตาดุเลนี่นะกบ้าสิญะเตเวอะโคตตาดอหนี่นะกบ้าเฮ็ดที่ว่าซะดอ DSI นะกบ้าเฮ็ดเตเปีย DSI บ้ากะดอตักฮูฟูเลนติญะเสตบ่านนี่จะได้มื้อนี้ก็ได้มีคนรอสอบฝากคำมึงนี่นะกะเฮ็ดเตนี่ใหญ่มีรีเลอวะมีรีเนาะเฮ็ดโคปัวอูคนโครีเราปายดอติญะเวดะ ตาเลือนกับป่าปลาทีดฟ้านี่ตาคูฟูกับบ้าอูดเตวจ้าคุณแงบอกว่าเขาว่ามีความลับที่ไม่เคยบอกใครมานานแล้วก็บไว้สปีโมตรงอะเวตปกรลาิมีเลตงทกันเนี่ยเกเวดาซิโกเอ่อตงโมนิดาตาปกคอลิลิยาึงซิโกนอแตงเนี่ยด้วอเวเฮทอปปลาทอเวดาโดทากร์ซลีเตวิดาเลซาอูตาคูฟูเลซาปเนี่เลซาจะเต็มจป่ากบ้า บากันตะตะกะนี้ปามาตังสอในตีกวะดาอัจฉริยะไตกุเป้งเรื่องความรักแห่งมัวเรื่องตำรับของแซงของกะติกผมก็ทราบอเวอัจฉริยะเดเทวดามิเมเหลือแต้งเนาะอเวแตงมุนิดาตะปุควันลอลีล่างกันตะอะคงยอลอพะลอตาลีวิมานิกิเวดาเบิร์ดเทคนิคลฤคีเทวดามิเมละตะกะตะกูคูนี้สัตติญะเนาะสัตติญะดุโคโดชิตะกะบะตะกะตะคูนี้สัตติญะ เลิกเตืนี่อาุูกริงเวดาซาสิเนวิบลอนเดอร์ความมาตรกษอตริย์กวางเดวีอัจฉริยะมินเตรีจากกษัตริเชียเอาเรื่องอะไรันเดี๋ยวว่าให้มีแต้งเข้าไปพูดเองเพราะว่าเอาเวอัจฉริยะเทวดามีบ้าขาดเต้งเนาะอาตาคุกคู่ถูกขนนี้เมเตงนี้เลปพลาพราทวีด้าดอ DSI และอันน้องแจ็ตอาเวนคอเทวดาเอ่อประกับปาที่มาเลกีเวเอ่อประกันแจ็จเราก็เลปปเตลเล <c oughs> หลอกทีหลอกบ,บ้าซานอนเลื่อตการดตกาตาคู่กับพอคู่บะตากรเมิดแตงอโนกจะไดาวเวเลป่าพลาทอเวด้านดดดีเอสไอนี่เนา a เอาว่าให้ไปแต่งนเองแต่วันนี้เราต้องการตามเบอร์เทคนิคบาสัตว์นาเกตตาตันหนี้เนี่ยดูตาบ้าขนาดแตงแบาเดวตากระูคือนาเกตเบอร์เทคนิคี่เาแตงโมนี่ดาตาปกควาตที่เวและเราเพแตโมเียเซิรต้อนไ่นีเพอะ เซอร์นี่ลีไม่ได้เก็บวผควาเสียเทวีไ่ะนะเป็นแฟนแตงโมมึงไม่เคยออกมาแสดงความกล้าหาญเลยนักเก็ตแตงโมนี่ดาาตาโผควาโนดไงยะเนี่ยจะเห็บปากพลารอนจาทุกดูสั่นดูโอดมีบ้างนะมึงเงียบเปล่าเพราะมึงติดของหวานอ่ะกูรู้เทวีด้เนี่ยอุ้ยอุ้บัวเนี่ยจะฟอตะเซอร์วะเลยนายเนี่ยจุเวตาเชอร์จะไม่อยาเทวา อโคต้ตาตนี้เบิร์เทคนิคเออตนลิงใหญ่อาา่าบ้าลีเล่กบ้าเฮปาพาทอามันถึงเวลาที่มึงต้องออกมาแนละ้ววันนี้อเธอก,ออกตบ้าลีเลนกบ้าเฮท่อเฮปาพาทอนซาบอยว่า,มาไม่มาก็าต้องไปเอามึงมาจนได้เลยน้เมตแต่เฮบาน,นอก,กอนี่ประกํเมือกว่าเลยชุวยนี่น,น่านาก็บ้าเฮดอย่างน,นี้รอเอาไว้ในี่ยริยะจูทลี ต่บ้านทนมีบ้านไม่ได้เห็นาบานชั้นาจีเวดาากับเมอดีเอสไอเลจุวีน่เลอเอาไว้อาจารที่ไม่รู้แต่ว่า23 23กุมภาพั65จะติดตัวแตงโมที่ภูเก็ตในเบอร์เด็นิดตากีตาโคลนีเทวดามาตาดีอีลาปุกิเอนี่เพลลาทอคิชิเตอร์ซอฟเฟวอรีนีแผ่นนี้เทวดากระติและอเกวิดาแตงโมนิดาอัมมานิจาขอน้อตยเกเตอุ้งตโ อาเวดาแพคคิชิคิชิเซโซลาเฟเรีอาบุกิเซอร์นี่คิชิเย่สี่สามสองหนึ่งคิโรคิชิเตอร์คิชิลุยเอาคิโรคิชิคิคิชิลุยเยออแพคคิโรคิชิคิลาเฟเรีคิชิเตอร์ตอนนี้แพนี่คันนี้แตงโมนิดาอัมบานิจ่าตระกาเขาอัมมิเลกริติเนาะอตรไกรนนี้ อาเวฟฟงโอเวดาแตงโมนิดาเพนี่นี่แตงโมนิดานี่อูดอเบิร์ดเทคนิคเล็ูเกิทอูดปูขอลอเนาะอูรูมตะเพลอขอลอดเลขาลูกเวเล็ูเกิทเอาคนตานี่เนาะอัจฉริยะดอเตเวดากระติกทูอูเตงโมนี่เนาะเพนี่คันนี้เบิร์ดเทคนิคอุสิกอนโดเตงโมเอาคนตานี้นักบภาษาญ่าไม่กระติกนี้อาเฟงโอ อเวตเตงมุลมตตุตตุทิเรนี่หรอเออตาลไคนะเ,อ,ะ <int ess an> เออเป็ดดูด้วยมันต้องรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เกี่ยวห้องไหนๆรับงานเอออ่ะควรจะตัดตอนนี้เตเวด้าหรือนกบ้าสีญาบูเทคนิคหนอกรอติกเอเวตขูเวาดาแตงมุนีคือนี่แตงมุนมตตุตตุทามาเลยหนอนกบ้าสีญาตามบันคานี่มีอาเกมาดาตุตตมาเลย อคดตานีเตเวดานะมิเกโปควานะมิเอบะเตงมุนโนโกนีตานีญาอีมิเกลุกวะมิเกนกบะเฮปาฟันดะเลเตปะดิเกซายบะกะเดครติอโฟงโอเตงมุนนี่อคูนี่เตงมุนดะลูทามาเลอคังกะเดไอไม่ใช่มึงอยู่คอหัวอยู่ในกระดองนะนกอออวะวอลนกขุกนาคีตานะขลีวอลอโกปู่ใจใจนี่ดูตินึลบะ เทเวดาตันนิยวิทาจูหลอเนาะเอาเวเทเวดาเบิร์ทเทคนิคเนี่ยตันนิยวิทาจูหลอถ้ากระเตเตอร์นั้นละปลั๋วหลอเนาะเขาไม่เอาซูวิดาตั้งกระตูหรือช่ำๆลับๆหลอเนาะแต่เทเวดาวิทาซูเนาะเอ่อมีจริงๆนี่ตบละบาเทเวดาเนาะไม่ไม่เลยอยู่ตั้งตัวนี่แหละเอ่อกระตูวิดามึงๆกูๆหลอเนาะเขาไม่เอาตั้งกระตูช่ำๆลับๆหลอเทเวดาวิทาจูหลอเนาะถ้าโอ้โคกว่าได้นี่ตาเชก็ต้อนิลีเนี่ยตบว่าเนี่ยตัวพลุเนาะต้องมีบานี่ถ้าก่อนเกียร์ละบา แต่วเก็บปทความดี่เล่าฟังเลยว่าไม่ไม่รัโพลลเอาไว้โซเชียลมีเดียลยอินสตาแกรมอะไรแบบนี้ปลรว่าเย็น่าจะยัจู่เย้แตงโมดีเดีนะนเอมอรนี่เลยแต่เวลาทปบัรฟงวนานจเปี่ยแตทีนีท่อคือยาันแต่ทีนี่องเต็ตันอลมีเ่าสาปีแล้วยี่สกุมภาพสามปีมึงแสดงควาเซอร์นี่ลีเดวาเซอร์นี่ลีคิชิลุยโซเน่ท่อบาเซอร์นี่ลีเดววเบอร์เทคนีคเออ อนาคตต้ตนี้เตวิด้าดิ้นไม่ปอกความรักนไม่เอว่าแตงมดิ้นตนี้ในจีกตลเลยโซเชียลมีเดียปูนีเฮปปาพลาทอเตวได้ามีคนรอปากค่โอเคมแบบเฮคเวิด้าเฮปปาพลาทอคกว่าอุ้คอแล้วกัตีกว่าตีดอนาไปโดนตีหนาตาคุุ้ดโนดุลีเนีติดสอบมาได้คือรนอ่ะวิบลอนี่เล่กว่ามาทางอซตีกว่าไปอัจฉริยะในเตวิด้าไม่เนรเซกลอเบิร์เทคนิคไหไม่อัน เอาเวทเทวดาเซกโลก้บบ่าเนาเไม่อคุก่เลยมันกเซกโลดไม่ด้เจอตัวาเอาเวอ่าปวมาตสว่าเนียนตัฟงโอยาเทวดา้าตฟงโอบาเนาะต้าตที่อมปาจิบาคือจริงนากูจริงยังไม่หาไม่เจอเลยรู้แต่ว่าเปิดเทคนิคเออเทวดนาเนี่ยลจ่าสฟงนาเบเนี่อมิโกะมานี่อเฟิร์สเนลัสเนี่ยมันเนี่ยตาสิยาบาตาสิยานี่ตาเทปปะโกะเนเบิร์เทคนิคเบิร์เทคนิคนี่ลอ นอมีม no, no, ีนอก็จะเล่นมาร์ทสัญญาบ้าแต่ผมรู้แต่ว่ามีคนบอกผมว่าเค้าติดของหวานแค่นั้นเองบาษัดนากีที่เนี่ยเหรอคาลอนออย่าสัญญาจะคาลอเตเวปะเตเปียยานอปะเตเปียยาเลเบเทคนิคไกลนี้อาจูเอต้าเชอร์เตเวได้ถ้าที่หลอนั้นเหรอเวลามาเวลาจะล้อๆจูเอต้าเชอร์จูเอต้าเชอร์ไกลนี้นอดปุดเวตนี่ชมูดเปียกว่าเทียนน่ะจูเอต้าเชอร์ไกลนี้มีอดิเลยเข้าเลยน่ะ เม็ดไม่ว่าคอนี่เบิร์ดเทคนิคนี่ไม่อจุ๋ยกะสี้ตะคว้าบ่ามีคนตะเหลหนีพออู้คลิปปูเตะพานี่เนาะปอเมรีโรเบิร์ตเมรีปาติพานี่มีปาบีบูดอมุกโลวยควาลตะกะชโคบาเลเลจิลอปากะสี้ปากะโซอะฮู้ตะตันตอนนี้เม็ดไม่บักคอนี่มีเนาะโอ้จุ๋ยกะสี้ตะมีมีคว้าวีบลอนนี่จะเตะซิบาเนาะตันขานี่วีตาสูละเคกอบิเตะดะ กลเลผักขอว่าผัวแล้วก็เค้ารู้จักคนบนเรือนี่ปฏิญาณเนาะเอาไว้อัจฉริยะเทวดาตะระเบอร์เทคนิคแต่งมุนิดาอัตตะปกวะนี่ติญญาลตะดอว่าอุเล็กขิปุกว่าเดลอเค้ารู้จักคนบนเรือเค้ารู้จักทุกคนน่ะอัตติญญาอัตติญญากว่าอุเล็กขิปุกว่าเดลอติเวเค้าจากปอรู้จักใครหมดอ่ะเอออัตติญญาปอเหยอัตติญญากว่าอุบว่าก็ติบ้านี่เยิเตเว้ย อรโนโกหะนี่ตบะดานอมิบาตะลึกะบะถาติญะตุกะเตนี่เนาะมะอะเฮทโธเตตามิตาตอติที่กระติโธเตงมุตตะนะนี่เนาะอักเตเมตะติตากิตามะริคลุเลบะตะบะเตเวด้าตากิตะคันนี่ลอเนาะกะเกโธกิเวด้าเอ่อโสขเวพัดนูละกะเครลบราเชกิตากิละอคิปุงติตะไผ่ซีเจจาเนหมอเอาเวนรูบ้าเวด้าตากะตุติที่นี่ลอ เซอร์นลีเซอร์นลีเบอร์เทคนีค่เหอแก็วกความจีเจวด้าอยาก่กุกะโปงผู้หญิงอยู่น,นตบ,บ้ากูเมือเซอร์เกิดเลยีเซอร์นลีนี่ออกมาสักทีเบอร์เทคนีค่เฮปาพรทาทนตรัรคอรนะหวัวขอท้าทายเลยกกันหตตาซะโดนน่ะเวดาเฮต่นนอนคอเฮต่อปปาพราอนตัดคอ เอาเว็บความมต่าก็สอดีกว่ากับดเวออาจาริยานี่ใจยี่เทวดาต่เบิร์เทคนิคนี้อาติเงลตาดอปออาติงลอตาดอโรเบิร์อาทิเงยลอตาดเซนด์ดอกรติคิดผ่านนี่อัพต so Ar kind of you ัต you ัเลยเนาะเอาไวออาจาริยาี่เทวดาเอออาติเงีลตานี่บบาหลอเทวดาไปถามคนชือเอก็ได้ที่บอกว่าในเลจจับวยก็เผาถูกอ่ะเนาะมีเลเอนี่แตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือสิบสนิกาคนนั้น ตรกานีอติญญาตวีอเวเตเปยเวดาเลเตมุนเดตลอดเตเลคลอกีบาน่ะรู้จักทั้งปอรู้จักทั้งเบิร์ดเทคนิคอ่าไปทับเตเวดาปวดกานีอติญญาเบิร์ดเทคนิคอติญญาลอตันเดปอคอมยาติญญาคิกกะปาเลลอเนาะโดดติญญาเวดาซิก่อนเลเบิร์ดเทคนิคนี้ติญญาลอตันเดปอเนาะติละพานี่ซิกว่าคนนั้นก็ผมบอกเผาไว้นะตั้งแต่วันที่เอออเวเนตาลิกก็ดูติญญาตีตัวนี่อูละแท้นี่ลอ นอุ bon. uh nah, ah ูดเทคนิออโคตาตอนนี้บากาบากาเนตั้งตากรูดไทยดอกอะไรสนอยากกว่าเลยอาเวด้าอจฉริยะเปิดทอดจูทอดดูมอคเดตาตอนนี้เดอาเวดานออปโตตุลอาเวลูคือเวดาอเบิร์ดเทคนิคนอเลยอาไม่เนรเลามากี่จะจ่าเล่นเนรเลมากี่เพล่อโคแต่ตอลนี้นอบากาเดอรอาเวอจฉริยะตัลูคุยเวด้เบิร์ดเทคนิค แดงมุนิดาอตาปกขาตะบลอญญานี่เอ่อตากัสสปปราโฑเวดาเนวนาอตากัสสตะคาหนออเวกุยรเวดาอคุดต่อจิตใจเตเวดาเบิร์ดเทคนิคเคลื่อนไหวแล้วเตเวดาเบิร์ดเทคนิคปรลีหนอแพอัจฉริยะลุหุจาอเวอลอคิเนเตเวดาหนอตากัสสรีกุยรเวดาเลดิปติญญาโสหนออัจฉริยะอรุมรัตนพงหนอตะกะโคเลอ่ายะเปียกุตะคุเลเลอโภเปตัตโนทีไดเดน ตางกันนี่เด้อลูคุยจไว้ได้เบิร์ดเทคนิคเวียล็อกีนี่เดเนาะเต๋วด้เลยเออต่าค the. no, no, ูณพ eh, ู่เล่นี่าที่พันนี่เฮปปาพันนดดอดีเอสไอเนาะเฮทอเฮทอเอาวได้มาตาเลเตโมอโกวบีบีเอออาคู่แต่ตอนนี้เต๋วได้ถืไม่เลยอาจจะวาลูคือสีคว่าไว้ได้จเนี้วีบล็อนี่เด้อตันนี้เนอีเนาะตันนี้เนีนี่เบิร์เทคนิคเอาไว้โพสต์ไว้ได้เลยอินสตาแกรมและไอจีอปู เอาเหวกุยเราได้เลยอยู่โกรธจิจา,จาอีกแต่แวคือทาง DSI ยังไม่ได้เรียกผมเข้าไปคุยเตวไดาค่ครอ,อีเบอร์เทคนิคเตวได้ DSI ตะโกนตาเลอรนเลยที่หลตาโดออบายังไม่มีจดหมายส่งมาถ้าเพรเลอรเลอเคอร์ของลตัสนากตโตอุจิบาแล้วเห็นเขาว,ว่าผมไม่ให้ความร่วมมือกับทาง DSI โดยอยู่ที่ทางอกซอหลรือาจาริยปป์ปาพารทเวลเลอร์าตาเตเลฮ์ที่อ,อาตากิตาตุโด,ด DSI โนตมีบาน้ ผมเลยอยากขอออกแจ้งออกมาแจ้งว่าผมยินดีอย่างมากใต้ดอยเฮเตเปียคือจิจายีเทวดาตาส่าคือด้วมาดีเอสไอมีโกตาเนหมออ่ยินดีให้ความร่วมมือกับทางดีเอสไอตาก็มาตะโกตาดอยดีเอสไอแล้วผมก็ได้โทรไปแจ้งดีเอสไอเรียบร้อยแล้วครับขใครนี้เตวดาตาฟงโอดีเอสไอวิลีขอบคุณครับตาบุญด้ม้าเอ่อเอาไว้ในเบิร์ดเชนี้น่าเฮทอดเตชองดากิอัจฉริยะ เออนี <c oughs> <c oughs> ่ตอนนี้จะพาไปดูนี่เนาะนอกข้อเมือนนี่เตวินได้เลยเอ่อตาตดดุนี่บาตาปรบาดิเอไซตาตกซาบาอ่ะกูตาตอนนี้ได้อาตาเมกตะดูลอตีลอเนาะตาเกเลปาพลาท่อตาลุตาที่กว่าที่ญาติบ้านนี่แค่ๆจอกะมาตกตาโดอะหีกระเตือนนี่เนาะเออเอาไว้นี่เบิร์ดเทคนิคเฮ้อกระตูชื่อกะดากิเวอัจฉริยะลีนี่เนาะและอัจฉวอิซาชื่อคานี่จะชมตาเมกจูเอกตีเลยปอเลยคลิปตีพันแล้วอูขวา menu <im> me ba khoni takakha no ba to tul na he tho tata <im> tabu takke bar kha di me cha le di ten si ma no ba chat na ke no a chawri ya ni teweta tin nya na ne chuweta she teweta okay pa phla du si nga ti te ko te te yi lo ta bu